แล้วพี่ๆมาเนี่ยนะครับเจอกันนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาไปเถอะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาขึ้นไปเออไปเลย
รู้คิวแล้วนะตุ้ย
สวัสดีค่ะคุณเอ๋
นี่แหละครับนี่แหละ
ไม่สายนะไม่สาย
ไม่สายเลย
ไปเดือนค่ะ
ไม่เป็นไรพี่
มีแล้วน้ำแช่ไม่มีแล้ว
มาทาน้ำจ้า
กล้องหนึ่งกล้องสองกล้องสาม
ต้องต้องเก็บทุกมุม แล้วเราเห็นแต่ข้างหลัง
ได้ได้ได้แล้วจะไงให้พี่ไปรอตรงไหนให้พี่มุ้งเข้าไปด้วยเหรอ ไม่ต้องไม่ได้เดี๋ยว
เข้ารถแป๊บนึงนะพี่สนไปก่อนเลยได้
ไปไหนอะ
ทำด้วยห่วงรถอะเมื่อกี้
เราก็ไม่ต้องห่วงแล้วแหละสายขนาดนั้น ไม่ต้องไป
ค่อยๆ
มองแล้วมอง
ค่อยๆไปตาม
ครั้งแรกเลยนะเนี่ยแค่
ใช่
ทำผิดมาหลายครั้งนี่วันนี้คงผิดน่าดูอะ
ก็คราวที่แล้วว่ามาเช้าอ่ะมาเช้าทุกทีอะมัน
แม่งกะเวลาผิดไง
ระวังข้างหลังนะคะ
นึกว่าชั่วโมงเดียวพอไง
เออวันทำงานไม่แต่ว่ามันทำงานทุกทีนะพี่ทำไมวันนี้
ไม่ไม่มัน
เยอะอะวันนี้
อ่ะเจอกันนะ
ทุกทีเจ็ดโมง
เจอกันเจอกัน
ครับครับ
เจอน้องก็เจอไม่เจอก็ไว้วันหลังสวัสดีครับ สวัสดีครับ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 
หาไม่ถูกเลยไปไหน
อุ้ย